สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว
อ้าวน้องหมาน้อยย่า ย่าหมาน้อย น้อยน่ารักจังเลย
โอ้
มาหยังกัดหากินข้าวเช้าแล้วนอกพื้นที่
บ่ให้กินแล้วบ่ได้มาเกี่ยวซอยเด้อค่ะ
ว้ายสร้างว่าแถมมาหากินข้าวเช้าแล้วเฮ้ย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นะคะ
กินกับหยังล่ะปุ๊
วันนี้ ป้าลุงเสือป้าสาอีกแล้
เอาโทรศัพท์ข่อยอยู่ซ้ายบาด
ว อ้าวหาโทรศัพท์บาทนี่
มาแต่เช้าเลย
ไป
เอ้าย่า
ฮะ
เจ้าบ่ได้ฟาดแล้ว
ไม่ได้ฟาดแล้วเนาะ
ฟาดแล้วแล้ว
ป้า
เจ้าสิมาฟาดเข่าบ่
คอยว่าสิมาฟาดเข่าได้มื้อนี้
นี่แล้วสิเอาไปจำหน่ายหั่นแล้ว
มาหับลุงเสือ
มาหาลุงเสือบ่
เออ
มาหาลุงเสือไปเฮ็ดงานตัว
<laughs>
มื้ออื่นจังไปบ่
นาน
อ่ะ
มานี่
พึ่งเขาแล้วก็เก็บแล้ว
อ๋อเพิ่งเข้ามื้อนี้นะตากเข้าบ่มื้อนี้นะ
ยังเขา เขาบ่กล้าไอ้ผลยังอยู่วางสองสมัด
โอ้วังสองสามารถ
เก็บเข่าก้อนมื้อนี้บอกป้าแตนแล้วทักบอกไลน์แล้ว
บ่
เออ
ว่าซื้อสีซื้อหยังเตรียมไว้เรียบร้อยโลด
อืม
ไปมื้ออื่นก็เฮ็ดเวียกโลด
อันนี้ตีข้าวเสร็จแล้วบอก
บ่ได้ฟาดซ้ำ
เพราะ
บ่ได้ฟาดก้อย
นาน ว่าแล้วตัวไผบอกมาซ่า
ที่นี่
ฮะ
เพิ่งจะเสร็จตะกี้พอดีบอก
อืม
โอ้มาไม่ทันอดได้ฟาด
แคมสิ
ว่าสิได้
เลย
แคมสิทักมาบอกกะยันบ่เซอร์ไพรส์
ฟาด
สิรู้ก่อนมันบ่
เออ
อันนี้เป็นข้าวอะไร
อันนี้ เราสิฟาดกระด้งพระเจ้าตัวนี้
มาค่อยฟัดมาค่อยฟัด
ข้าวเจ้า ไม่ใช่หอมมะลิบอก
นั่นมาข่อยพัดเพิ่นว่า
เออข้าวหอมมะลิหั่นแหละ
มา
เอาเครื่องออกไม่เสือกนี่
ลุงเสือ
ว่าสิเอาไปจำหน่ายให้ข้านรถเกี่ยวเขานี่สิได้จักบาทบุนี่
อันนี้นะบ่
ย่าเราอยากพัดย่าเราอยากพัด
อันนี้ตากกี่แดดแล้ว
โอ้ยมัน ไม่ได้ตากเลยเพราะมัน
มันแห้งแล้วใช่ไหม
มันฟาดไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
บัดนี้ก็ฝนรินฝนรินกันเลยค่าอยู่นี่แล้ว
เคยปัดเทื่อ
อืม
แต่ว่าวันนี้ต้องเสร็จแล้วพรุ่งนี้จะไปทำงานแล้ว
ออกแต่เขาซึ่งอะไร
มาดูค่อยฟาด
เออปัด
พัดพัด
ฟาดก็ว่าฟาดแน่ฟาดว่า
มาดูค่อยฟาด
เราเป็นเบิดอยู่เนาะเนี่ย
ว้าย
หันมาทางพี่ก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
คนที่นะ
มันเขาอันนั้นเขา
เออ
บ่เข้าดอก
เออ มาคือนี่
มาคือ
โอ้ย
มาคือ
อันนี้คือเอา
เอาให้มันได้เข่าเด้
เขารีบออก
เมล็ดลีบ
อ
เก็บดอกมะเขือ
ออกเหรอ อ๋อเอาข้าวเมล็ดลีบออก
พากันไปใส่ขึ้นมาหลายคนแต่มัน
มาส่งนักเรียน
ก็มาขนนี่แหละมีอะไรให้ขนไปบ้างเนี่ย
นักเรียนแล้วก็มา
บ่
มากินเขาอย่างเหรอ
เอาฟ้ามาเอาเฟืองได้บ่มาเอา
ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะเนี่ย
โอ้มาเอาเฟืองบ่
เฟือง แม่น
แล้วโยนไปสักไกลเลยนะดู
เฟืองเขาไปเลยนี่หรอก
โยนไปใส่ค่ะให้โยนมาเข้าเฮือนนี่
เออโยนมาทางพี่แหม่
มันจะได้ขนง่ายๆนี่
เออ
เด้เฮากับปลดพะแยงออกก็ขนเลย เฮ็ด มัดละ5 บาทเด้บาทนี่
ว้าย
ว้ายบ่ได้มาตีซอยเนาะ
ว้าย
เอาไปบัดนี้ค้นค้นค้น
เดี๋ยวดูเม็ดข้าว
มันกินดีอยู่บ่ย่า
กินอยู่ไหน
เฟืองข้าวเจ้าเนาะมันหอมเด้
กินนั่นแหละจังมาเอานี่นะ
โอ้เม็ดใหญ่ตัวนี่
ข้าวมะลิอะไรนี่เสือแต่ว่า
เออ
ย่าเอาแนวกินเข้าไป
มันไม่ใช่มะลินะแถวสุรินทร์
เออเอาเฮานี่
ด้วย
แต่ก็หอมอยู่
เอาเข้ามานี่
อันนี้มันข้าวกลางนะเสือถ้าที่บ้านเรามันจะ
หัน
หลายเดือนกว่า
อืม
ข้าวเจ้าสิห่อ ได้พอ10 ศอกให้คอยอยู่บ่ย่า
ฮะ
ได้พอ10 ศอกให้คอยอยู่บ่
ห่ออยู่ละมา
แก้ออกเสือ
ไม่ได้ดอก
บ่ได้ดอกบ่อ้าวไม่ได้เลยว่ะ
บ้าคอยว่าสิได้อยู่กองไงอยู่
กินวางหกศอก
ข้าว10 ศอกบ่ได้หลายปานใดเด้
แล้วก็ปูออกสองศอก
อืม
อ้าว
ไปบัดนี้คน
ผล
มันสิสาย
พรุ่งนี้เตรียมทำงาน
ฮะพรุ่งนี้อะไร
ฮะ
ที่ไหน
ลุงเสือจะไปทาสีบ้านป้าอ้วน
อ๋อ
จะเก็บข้าวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนวันนี้
กินกับอันนั้นเลย ร้านกินและบอก
กินแต่แม่ปูเฮ็ดหยังกินล่ะ
แล้วเขายังอยู่แล้ว
ข้าวบ่อึดแล้ว
ทำบ่พากันเฮ็ดทำไม
ทอดไข่กินแม่เสือ
เออก็กินทอดไข่นั่นแหละง่ายๆ
เอามาวางเพนเลยนี่คือบ่ไปวางพุ่น
ไข่สิทอดปุ๊บ่
ฮะ
มาคนของบ้านเขาก็ต้องกินข้าวบ้านเขา
บ่ละ บ่ละ
ครบ
พากันโหนฟางนี่ให้มันแล้วนี่
ยุ่งพาเล่นบ่
เออให้มันคุ้มไปเลย
บ่ได้เฮ็ดหยังกินเอาลุงเสือกับกินลาบเรื่อง
โหนฟางนี่ละ โหนฟางให้มันแล้วนี่ละ
เฮ็ดกินข้าวก่อน
เฮ็ดกินกินข้าวก่อน
มีใครเล่นตัว
บ่ละบ่กินละ
เนื้อกินไข่ก็ได้
นี่บ่ล่ะผู้หนึงว่ากินไข่ก็ได้
เสือปัดหิวข้าวจุไฟขึ้น
อืม
ดูหมาสองตัวนี้น่ารักจังเลย
ผู้หนึ่งผัดหิวข้าวสิ
เออเพิ่นว่าท้องห้องจอกๆเพิ่นว่า
เดี๋ยว ดังไฟก่อน มีแต่ข้าวเหนียวได้ข้าวเจ้าบ่ได้หุงได้เสือ
โอ้ยไอเสือกินข้าวเหนียวเสือบ่ได้ได้เวียกดอกมื้อนี้
แม่อยากนอนอย่างเดียวบ่
อยากนอน
ห่วย
เจ้าขึ้นมาถ่าย
ไปหมดเลย เอาไปหมดเลยไม่ให้เหลือเลย
แล้วเขาไม่ได้ใช้เหรอที่นี่
ไม่ใช้
ย่าตอบเองเสือเอ้ย
เขาบ่มีงัวมีควายดอกเขาบ่มีงัวมีควายดอกเขาดอก
ย่าตอบเองเขาบ่อันใส่ดอกว่าซ่านเขาว่าสิปลูกเฮ็ดเฟืองเนี่ยค่ะ
เขาบ่ใส่เอาไปโลดเฮา
คำพุ่มเจ้าว่ามาเอาข้อยก็สิปลูกเฮ็ดเฟืองนั่นแหล้ว
ไอ้เฟิร์กกับฮุบเอาอยู่ในหน้าเขาผู้ เอาตัวรถเกียร์มันจะหมุน
มันเป็นแถวเป็นแนว
ต้องเป็นแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเหยียบ เดี๋ยวปุ๊บขึ้นไปเหยียบมันก็แปลงก็แตกหมดแล้ว มันก็เอาสุกแล้วย่า
ตัวแมงซ้อนไหนกันเนี่ย
ไม่ต้องเฮ็ดดอกภาษาเอ้ยทุกคนละพ่อเดี๋ยวนี้ละกับมือ
เสือมันหิวข้าว
กินอยู่พุ่นล่ะเสือมันเดี๋ยวมันกินข้าวเหนียววันนี้มันนอนรถมือ ถ้ามันกินข้าวเหนียวนะมันนอนทั้งวัน
แม่นบ่
เออไม่ต้องเฮ็ดแต่เฮ็ดเจ้ากินโลด
คอยกินแล้ว
นี่เดี๋ยวดอก
กินละได้
ถ้ามันกินข้าวเหนียวนะมันจะนอนทั้งวันเลยเสือน่ะ
มันสิบ่ได้เฮ็ดเรียนบ่
มันสิบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วมันนี่น่ะ
เขาบ่ให้กินละเสือเอ้ย ย่าบ่ให้กินละซั่น
จ้าท่านเด้อ จ้าท่านเด้อลุงเสือ
เขาไม่ยังบ่ง่วงดอก
ฮะทำไมยังหมู
เขาใหม่บ่ง่วงเขาใหม่แล้วเต้นตัวดี
ทำไม
โอ้ยบ่ได้กินหรอกเสือไอ้
กระถางดอกไม้ทำไมไปอยู่แบบนั้นน่ะ ใครได้มาแล้วน่ะ อย่างใหญ่เลย
ปิ้งปลาส้มปลาเบี้ยวแต่คุณละ
ก็เลยบอก
ปิ้งปลาส้มวะ
ปลาส้มบอก
กินไม่ดอกก็ได้วะเสือวะ โอ้ หมดถุงไว้
ทางไฟ มันน้อย
มันสร้างอยากเนาะ ฮูบเอาอันบ่เป็นมัดก็ได้ โป๊ะ
ผิวมันสิผิว
มันละปิวมันเป็นเพราะเอาแต่เป็นมัดละพ่อ
เอาไว้ทางใต้อะ
เอาถ้าเป็นมัดนั่นละ
แสดงว่ามันกินดีเด่นเนาะ
เออมันไม่ได้เพิ่มไหนเวลา
ได้แกะให้มันอยู่บ่ย่า
มี มาลางานนี่ ลางานวันที่หนึ่งอันวันที่ห้าเดือนหน้านี่มันละไม่ได้เผลอเพราะมันกิน
อืม
ค่อยเราเอาไปไว้
ข้าแต่ยากเวียกคือว่าเนาะ
อาจจะเนี่ยเวลาวันที่หนึ่งที่สองท่านว่าเนี่ยไม่ได้เผลอได้ปนี้เผลอละเลี้ยงเขาก็เนี่ยเว
เออ แม่นนะ
แล้วก็เลยเอาไปไว้ให้มันกินยามนั่นละ
อืม
เดี๋ยวนี้นะมันได้เลี้ยงได้อยู่ เพื่อละเบิ่งเพื่อละ
เออแม่นนั่นแหละ
เขาก็เลยว่าโอ๊ยไปเอาขึ้นเห็นเพราะอันนี้แล้วเอาไปไว้
เอาก็มาเป็นสะใภ้กี่ปีแล้วล่ะ
เออหาพูดอ่ะเมื่อละบอก
มัดเอาตัวมีเชือกเอง
รุ่นพุ่นละบ่
โอ้ยหนาวเด้ หนาวอ่ะ พอแล้วบ้าง เมื่อยแล้วได้เลยกินข้าวนี้
มา
เนื้อนั่นเรา เสือน้อยเสือใหญ่
เสือเล็กเสือใหญ่
เอาละ เอาละ
ได้ลายมือแล้ว
เสือใหญ่เสือน้อย เอาไว้พุ่นละทุกคนยังไม่เคยกินเนาะเดี๋ยวนี้เอาไว้กิน
นี่
จะโดนเรียกไหมเนี่ย
มื้ออย่างฮะ
บรรทุกเกิน
บรรทุกเกินบ่
เออ
เอาอย่างนั้นเลยเรียกว่า
โดนจับแน่
เดี๋ยวมันโลดจละมัดสองมัดเดี๋ยว
<laughs> นี่นะคะขนกลับเต็มคันนะคะ ของฝากบุญเหลือบุญรอด เฮ้ย
กินได้กี่วันนะย่าเนี่ย
ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่ 10นู่นแหละ
จนจบงานใช่ไหม
แสดงแสดงว่า
งาน
ก็ให้กินวันละ
ใจมือละมัดเด้นี่
ให้กินวันละ5 มัด
<laughs> ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่10 ธันวา
อืม
โอเค
อันนี้เตรียมไปไว้ข้างหน้า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอ
มันจะได้มีอะไร
เต็มคันรถแล้วพี่
กันใหม่
ไว้ให้กินน่ะน
น้องขอจบคลิ
คลิป
ะ
ปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
หน้า สวัสดีค่ะ